มาดูตัวอย่าง ข้อแรก สมการกำลังสามข้อนี้เป็นสมการถูกเปล่า
โอ้ครับ
แยกตัวประกอบก่อน กำลังสามมีดึงกับเดาดึงได้เปล่าถ้าดึงต้องดึงหลุดนะ ดึงได้ไหม
นึกไม่ได้
ดึงไม่ได้ให้เดาลองเดาเลขสักเลขสิที่ทำให้สมการนี้เป็นจริง x เท่ากับเท่าไหร่ดี
ข้อ1 2อ่ะ
เท่ากับ2ลองดู2คูณกับ2กำลัง3ลบ7คูณกับ2กำลัง2บวก7คูณกับ2แล้วลบ2เท่ากับ0จริงไม่จริงดู2กำลัง3ได้8 8 2 16ลบ7 4 28บวก14ลบ2พอดีเป๊ะแปลว่า x เท่ากับ2 เป็นคำตอบด้วย
สอง
ทันเปล่า
ครับ
ดูต่อนะ หารสังเคราะห์เขียนเลขยกกำลังเอาไว้ ถ้าคล่องแล้วจะเขียนไม่เขียนก็ได้นะ2ลบ7บวก7ลบ2เอาเลข2มาดึง2ตัวนี้ลงมาคูณขึ้นเป็น
อ่า
2คูณ 2เป็น
สอง สี่
4บวกลงมาเป็น
ลบสาม
ลบ3คูณขึ้นเป็น
เอ่อ ลบหก
ลบ6บวกลงมาเป็น
ลบเอ้ยตกลงเป็นหนึ่ง
บวก1คูณขึ้นเป็น
สอง
บวกเป็น
ศูนย์
0แสดงว่าเราเดาเลขถูกแล้วเอาเขียนแปลว่าคำตอบมี x ลบ2ตัวหนึ่งจากตัวนี้ ตัวนี้เขียนเป็น 2x กำลัง2ลบ 3x บวก1เท่ากับ0ทันไม่ทัน แยก ตอนนี้แยกไป2วงเล็บข้างหน้าเป็น 2x ข้างหลังเป็น x เดียว ไกลคูณไกลใกล้ใกล้คูณใกล้บวกกันได้3ต้องเป็น1กับ1ใส่ลบกับลบเท่ากับ0ทันเปล่าเนี้ย แยกสมการกำลังสอง คำตอบมีอะไรบ้าง x เท่ากับ
สอง
2 x เท่ากับ
เอ้ย อ๋อ อ๋อ ลบหนึ่ง
2x ลบ1เท่ากับ0ย้ายข้างทีละตัวย้าย
เป็นหนึ่งหนึ่ง
2x เท่ากับ1 x ตัวเดียวเท่ากับ
ศูนย์ ศูนย์ห้า
1ส่วน2หรือ 0.5 ตัวสุดท้ายเท่ากับ
ศูนย์สอง หนึ่ง
1มี3ตัวข้อนี้ถามว่าผลบวกสมาชิกทั้งหมดบวกกันได้เท่าไหร่
3.5
3.5 ชี้ทันไหมเนี่ย
ห้า
ชี้รู้จักหาสังเคราะห์เปล่า
เออ ไม่รู้จักแต่คุ้น
เดี๋ยวไปดูเอาเดี๋ยวไปดูเอามาเข้ามาช้า อ้าว คราวนี้มี2แบบนะมี A กับ B แก้ A ก่อน A เป็นสมการกำลัง3ดึงได้เปล่า ดึงได้เปล่า
ไม่ได้
เวลาดึงให้จับคู่ดึง
ดูไม่ได้
ดึงได้ลองดูดึง x กำลังสองออก
อ๋อเอาคู่เลย
เหลือ
เอ๊ะ
เดี๋ยวเขียนโจทย์ให้ใหม่เอา x กำลังสามบวก x กำลังสองลบ 27x ลบ27เท่ากับ0ดึง x กำลังสองออกเหลือ
x
เอ๊ะ
บวกหนึ่ง
x บวก1ดึงลบ27ออกเหลือ
เอาสองอ่ะ
x ลบหนึ่ง
x
เอ๊ะลบหนึ่ง
ลบหนึ่ง
บวก1เวลาดึงลบออกเครื่องหมายเปลี่ยนเป็นตรงข้าม
อ๋อหนึ่งลบออก
เท่ากับ0ดึงอีก x บวก1เหมือนกันดึงอีก เป็น x บวก1ตัวแรกเหลือ
เอ๊ะเอามันสอง
x กำลังสองตัวข้างหลังเหลือ
ลบ ลบ27
ลบ27อ้าวแยกตัวประกอบเป็น x บวก1ตัวนี้ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง ได้อะไร
นะครับ อืม
แยกได้เป็น หน้า
27
บวกหลังคูณหน้าลบหลังถ้าเป็น x กำลังสองลบ4แยกได้อะไร
เอ๊ะเอาลงสองลบสี่
x ลบ2กับ x บวก
ลบสอง ลบสอง
2 ถูกป่ะแต่ถ้าตัวหลังมันแยกแล้วไม่ลงตัวเช่น x กำลังสองลบ5จะแยกได้อะไร
x ลบ x บวกหนึ่ง
ไอ้ มันต้องเป็น x ลบรูท5กับ x บวกรูท5นี่คืออารมณ์ที่มันแยกแล้วไอตัว5มันถอดรูทไม่ได้ติดรูทไว้เลย ถูกป่ะตัวนี้ก็เหมือนกัน27มันถอดรูทแล้วไม่ลง มันก็จะได้ x ลบรูท27กับ x บวกรูท27ถูกไหม
อ๋อถูกครับ
อ้าวคราวนี้ถ้าเป็นรูทอย่างเงี้ยดึงได้เปล่า เปลี่ยนเป็นอะไรได้
สาม
มันเป็นรูท9คูณ3ถูกไหม9มันดึงออกมาได้ถูกป่ะกลายเป็น
ถูกครับ ถูก
3 รูท
เป็นสาม
3 ทันไม่ทัน
รู้สาม
อ่านะ
อ้าวงั้นกลายเป็น x ลบ1เอ๊ะ x บวก x บวก1แล้วก็ x ลบ3รูท3กับ x บวก3รูท3เท่ากับ0เพื่อคำตอบก้อนแรกจะได้ x เท่ากับลบ1เท่ากับ3รูท3แล้วก็เท่ากับลบ
สามรู้สาม
3 รูท
ลบรู้สามรู้สาม
3โอเคป่ะมี3ตัว อ่ะเซต A เสร็จแล้ว เก็บไว้ก่อน
อือหือ ยาวยาว
ฮะ
ยาวยาว
เก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ก่อนนะมาดูเซต B กัน เซต B ยิ่งหนักเลย เป็น x กำลัง3บวก1ลบรูท3 x กำลัง2ลบ36บวกรูท3 x ลบ36เท่ากับ0อ้าวดึงได้ไหม
อือหือ
ดึงได้เปล่าเหมือนเดิมกำลัง3มันไม่ดึงก็เดาอ่ะดึงได้ไหม
ไม่ดึง
หนึ่งหน้าฮะ
ดึงได้ดึงอะไรได้
หนึ่งหน้าเลย
ดึงแล้วต้องหลุดนะ
เอ็ก
ดึง x
อืมเอ๊ะกำลังสอง
x กำลังสองลองดูข้างในเหลือ
หนึ่ง
คิดออกไหม
หนึ่งลบรูทสาม
ตอนนี้เหลือ x กำลังหนึ่งก่อน ตัวหลังเหลือบวก1ลบรูท3แล้วตัวนี้ดึงอะไร ตัวหลังดึงอะไร
หนึ่ง
36
สามหก
36ไอตัวนี้แม่งบวกกันอยู่มันดึงไม่ได้ แต่ว่าดึงข้อนี้ดึงไม่ได้ตัดทิ้ง ดึงไม่ได้ให้
หนึ่งได้
ดึงไม่ได้ให้ทำอะไรเดาเอาขอเลขตัวหนึ่งที่
เดา
x เท่ากับเท่าไหร่และสมการเป็นจริงเท่าไหร่ดี
อ่ะหก
โอ้เวลามึงเดามึงอย่าไปเดาเลขเยอะๆ ให้เดาจากเลขที่ง่ายและโง่สุดก่อนเลขแรกคือ1ไม่ได้ใส่ลบ1ต่อไปเป็น
สอง สอง
2ลบ2แต่ที่จะเดาทั้งหลายแหละต้องเป็นตัวประกอบของเลขตัวสุดท้ายด้วย อย่าไปเดา6นะเว้ย เอาขอตัวที่โง่สุดลองดู1นี้1ได้เปล่า x เท่ากับ1จะได้1บวก1ลบรูท3นี่กำลังสองก็เป็น1นะ แทน1เข้าไปกลายเป็นลบ36ลบรูท3ลบ36 0ไม่0
ศูนย์
มันจะไป0อะไรลบ36เจอลบ36มันเป็นลบ72แล้ว ข้อนี้ไม่0แสดงว่า1ใช้ไม่ได้ ลอง x เป็นลบ1ดิลบ1กำลัง3ได้
โอ้โห
เอ้ยได้หนึ่ง
1กำลัง 3ได้
ลบหนึ่งนะปอ
ลบ1ลบ1 กำลัง2 ได้
ลบหนึ่ง ให้หนึ่ง
1แสดงว่าวงเล็บตัวนี้เหมือนเดิม ก็เลยเป็นบวก1ลบรูท3ตัวนี้เป็นลบ1ถูกไหมลบ1เจอลบตัวนี้กลายเป็นบวกก็กลายเป็นบวก36บวกรูท3ตัวหลังเป็นลบ36เหมือนเดิม0ไม่0
ศูนย์
ข้อนี้0เห็นไหมลบ1เจอบวก1ลบ3เจอบวกรูท3ลบรูท3เจอบวกรูท3 36เจอลบ36ข้อนี้0เริ่ม
ศูนย์
หารสังเคราะห์ได้
ศูนย์หมด
อะไรนะ
หนึ่งหนึ่งศูนย์
ข้อนี้มึงบานอ่ะ <laughs> อ้าวดูสัมประสิทธิ์ตัวแรกคือ สัมประสิทธิ์หน้า x กำลัง3คือ
คืออะไรวะไปต่อ
เนี่ย คืออะไรเนี่ย
หนึ่ง
1สัมประสิทธิ์หน้า x กำลัง2คือ
หนึ่ง เอ้ย โอ้โห
บวก1ลบรูท
บวก ลบ
3
สาม
เขียนเป็นก้อนเลยนะสัมประสิทธิ์หน้า x กำลัง1คือ
รูทสาม
ทั้งก้อนเลย
ลบสามหก
ลบ
ลบลบ
36 ลบรูท3สัมประสิทธิ์ตัวสุดท้ายคือ
บวก ลบ36
ลบ36อ้าวเริ่มหารสังเคราะห์ เมื่อกี้แทน x เท่ากับเท่าไหร่นะ
หนึ่ง
เฮ้ย
ไอ้ลบหนึ่ง
ลบ1ตัวแรกดึงลงมาเลยคูณขึ้นเป็น
ลบลบหนึ่ง
ลบ1บวกลงมาเป็น
บวกลงมาเป็น
รูทสาม
ลบ
ลบรูท3นี่
ลบสอง
ลบ1กับบวกไอ้ลบ1ไอ้บวก1กับลบ1อะหายกันคูณขึ้นเป็น
คูณขึ้นมาเป็น
ครับผม
อะไรนะ
ลบ
คูณขึ้นทำไม
หารสังเคราะห์ให้คูณขึ้นแล้วบวกลงอันนี้คืออยู่ในวิธีการหารสังเคราะห์ คูณขึ้นคือจับ-1คูณกับ1มาเป็นตัวนี้แล้วบวกลงมาจับ-1คูณกับตัวนี้ไปเป็นตัวนี้-1คูณลบรูท3ได้
อ๋อ
รูสาม
บวกรูท3จับบวกกันลงมาได้
ลบ36
-36คูณขึ้นมาอีกได้
บวก36
บวก36บวกกันลงมาได้
ศูนย์
ศูนย์
0แสดงว่า-1อ่ะใช่แล้วเขียนเป็น x บวก1ใช่ไหม แทนค่าเป็น x กำลังสองลบรูท 3x ลบ36เท่ากับ0ทันไม่ทัน
ครับ
อ้าวแยกตัวประกอบตัวนี้แยกเป็น2วงเล็บหน้าเป็น x หลังเป็น x อะไรคูณกันได้36แล้วลบกันได้รูท3
Why?
อะไรนะ
เท่าไหร่ครับ มันแค่เอง36
อะไรคูณกันได้ 36ลบกันได้รูท 3ฮะ
หกหก คูณอันอ่ะ
18
อะไรนะ
18กับ2
18กับ2ลบกันได้เท่าไหร่ ลบได้ 16ไม่ใช่
16
อะไรอีก
9กับ4
9 กับ4 ลบกันได้เท่าไหร่
อ่ะคิดออก
5
5ไม่ใช่ไม่ได้รู้3แป๊บนึงนะ เอาดูอยากได้รู้3ด้วยอ่ะรู้3เป็นตัวประกอบของใคร
ผมฟัง
นะ
9
ของ3นี่ แยก3ได้เป็นรู้3กับ รู้3ถูกไหม ว่าตอนนี้ไอ้ 36อ่ะมันแยกได้เป็นอย่างนี้4ตัวนี้ถูกป่ะ
อืม ถูกครับ
จับคู่ดิ งั้นจับคู่นี้ คูณกับตัวนี้มันจะได้4รู้3 จับคู่นี้
สี่รู้สาม
แล้วกับตัวนี้มันจะได้
สามรู้สาม
3รู้ 3ลบกันได้รู้3ไหมเนี่ย
ได้รู้สาม
ได้รู้3พอดีแปลว่าแยกกันอย่างนี้เป็น4รูท3กับ3รูท3เห็นเปล่า ลบกันแล้วติดลบแปลว่าตัวที่เยอะกว่าต้องเป็นลบตัวหลังเป็นบวกเท่ากับ0 อันนี้คือการแยกสมการที่ advance หน่อยนะติด root ด้วย แต่จำไอเดียไว้ก่อน
โอแอลวาย
อ้าวคำตอบมีอะไรมั่ง x เท่ากับ
หนึ่งไอ้ลบหนึ่ง
1 ลบ1อะไรอีก
สี่รูทสาม
บวก4 root 3อะไรอีก
บวก
ลบสาม
ลบสามรูทสาม
ลบ3 root 3นี่คือคำตอบของชุด B เสร็จแล้วอันนี้คือคำตอบของชุด A
สี่
เขาอยากได้อะไรคำถามคือทำจนจำคำถามไม่ได้เลย
มีไอเอเอ็มบี
A in B คืออะไรไป intersect กันเนี่ย อะไรบ้าง A in B คือตัวซ้ำกันมีอะไรมั่งลบ1ซ้ำเปล่า ฮะ
สาม
ลบสามรูทสาม
ลบ3 root 3ตัวเดียวเปล่า
ลบหนึ่งด้วย
ลบ1ด้วยมี2ตัวถูกเปล่า เอากลับไปดูว่าไอ้ลบ3
ถูกครับ
root 3กับลบ1มันอยู่ที่ไหน อ่ะตอนนี้คำตอบที่ได้คือลบ1กับลบ3 root 3อยู่ไหนได้
อยู่ข้อที่สอง
ข้อ2ดูไออันนี้มันมี3ตัว อยู่เปล่า ลบ3 root 3มีอยู่ตรงไหนไหมเนี่ยตรงนี้มีเปล่า
ไม่มี
ไม่มี ถูกป่ะเพราะลบ3 root 3มันมากมันน้อยกว่าลบ1ไม่อยู่ฝั่งนี้ข้อนี้ไม่ถูกอันไหนอีก
อืม ข้อสี่
ฮะ
ข้อสี่
ข้อ4แม่งตอบอย่างนี้1กับ5 root 3แล้วเอาทั้ง1ทั้ง5 root 3
โอ้
คำว่าจะเป็นสับเซตอะคำตอบอะมันต้องอยู่ในเส้นนั้น ลบ1อยู่ไหน สมมติอันนี้เป็นบล็อก1บล็อก2บล็อก3ลบ1อยู่ไหนอยู่บล็อก1หรือ2 3อยู่บล็อก1 แสดงว่าข้อนี้ก็ไม่ถูก
อยู่มหนึ่งเลยอ่ะ หนึ่ง
ข้อหนึ่ง
1ลองเขียนดู ลบ3 root 5กับลบ 0.9 แล้วเอาด้วย เอาบล็อก1บล็อก2บล็อก3ลบ1อยู่ไหนบล็อก1บล็อก2บล็อก3
ลบสาม
ลบ1เวลาเขียนดู 0.9 ไอ้ลบ 0.9 อ่ะอยู่ตรงนี้ หรืออยู่ตรงนี้ อยู่ไหนอยู่ซ้ายหรือขวา
อยู่ด้านหน้า
ดูนะดูนะดูนะเวลาเขียนเลขนะ
อยู่ขวา
ซ้ายหรือขวา
ขวา
ขวา 0.9 มันอยู่นี่เวลาเขียนเลขติดลบอ่ะแสดงว่า-1อยู่ตรงนี้ถูกเปล่า
อืม
แสดงว่าอันนี้ใช่อยู่-3รู้3ก็อยู่ตรงนี้แสดงว่าอันนี้ก็ใช่อยู่ตอบข้อ
หนึ่ง
1โอเค
อ่ะ